ป๋าจอร์จอินดี้โอเคตอนนี้เราอยู่หน้า ซุ้มกาแฟของพี่น้อยนะครับกาแฟสด นะครับอยู่หน้าประตูซุ้มลับแล นะครับ ทางเข้าเมืองลับแล อีกด้านหนึ่งฝั่งขวานะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลวันนี้เขาจัดกิจกรรมวัฒนธรรมแบบวิถี ของชนเมือง บรรยากาศนะครับก็อยู่หน้าร้านพี่น้อยซุ้มกาแฟอยู่หน้าตรง พิพิธภัณฑ์ลับแลอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องร้านพี่น้อยหน่อยเผื่อใครแวะมาจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าเมืองลับแลอำเภอลับแลนะครับก็จะผ่านร้านพี่น้อยเดี๋ยวเราดู อะไรบ้างที่พี่น้อยโชว์หน้าร้านนะครับก็จะมี เอ่อ ผ้าลายไทยนะครับราคาไม่แพงนี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทรง ลายผ้าไทยแล้วก็เป็นเสื้อ นะครับตัวละร้อย โอ้ผ้าอย่างดีเลยเพื่อนๆนี่ใส่กันหนาวได้เนี่ยตัวละสองร้อย นะครับอยู่หน้าประตูหน้าร้านเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่น้อยหน่อย โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเราส่องพี่น้อยหน้าร้านร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนแนะนำอีกรอบพี่น้อย
อ่าหน้าพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลค่ะซุ้มประตูเมืองค่ะ
ประตูเมือง พี่น้อยขายมาจักปีแล้วตรงนี้น่ะ
ขายมาตั้งแต่พิพิธภัณฑ์เพิ่งจะตอกเสาเข็ม
ว้าวอันนี้คือคือ
<laughs>
คนพื้นที่เลย
ค่ะ เป็นคนลับแลค่ะ
โอเคแนะนำเพื่อนๆมาอุดหนุนร้านพี่หน่อย
ค่ะ
แนะนำมาอุดหนุนร้าน
ค่ะที่ร้านขายกาแฟสดค่ะก็มีชาเขียวนมสดชาเย็นชามะนาวโกโก้โอวัลตินแดงโซดาแล้วก็
เอ่อ อืม
พวกน้ำผึ้งโซดามะนาวค่ะอร่อยค่ะ
โอเคก็มีหลากหลาย
ค่ะ
ถ้าผ่านมาเพื่อนๆจะเข้าประตูซุ้มก็จะเห็นโดมของซุ้มกาแฟนี่ เป็นด็อกดาวนะครับสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวส่งราคาของพี่น้อยเป็นราคาที่ไม่แพงเพื่อนๆเนี่ยเป็นราคาเบสิกทั่วไป ผมชิมกาแฟของพี่น้อยละอ่ะเดี๋ยว เราชิมกาแฟรสน้อยหน่อยอ่ะ นี่โลโก้แก้วของพี่น้อยนะครับผม อ่ะ โลโก้สวยงามเนี่ย Coffee Time โอเค อืม โอ้ตาสว่างเลยหอมขึ้นจมูกนะฮะ เครื่องปั่นกาแฟอย่างดีเพื่อนๆใช้ได้ใช้ได้นะแนะนำเพื่อนๆนะผ่านมาเอ่อ
ผ่านมาแวะนะคะ
แวะร้านซุ้มกาแฟพี่น้อยนะครับก่อนเข้าประตูซุ้มอยู่ถ้ามาจากเมืองก็จะอยู่ด้านซ้ายก่อนเข้าประตูซุ้ม ก็จะเห็นร้านพี่น้อยนะครับเพื่อนๆแวะจอดได้เลยนี่จอดรถข้างหน้าร้านได้เลยเพื่อนๆเนี่ยอยู่หน้าตรงซุ้มเอ่อ
คุณค่ะ
เอ่อ มีคอนเทนต์ร้านของช่องป๋าจอร์จอินดี้เพื่อนติดตามชมไปเที่ยวไปไหนด้วยกันกับช่องป๋าจอร์จอินดี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมโอเค